ตัวนี้นะคะสายเจ้าโอ่งนะคะ เจ้าสุดหล่อนะคะ ทุกคนนิ่งๆเลยนะ พี่อ้วนเปิดขายที่ราคา สองพัน บาทนะคะ ไม่รวมส่งนะคะ หางสวยตัวใหญ่ ยืนคอนสวยนะคะ ทุกคนเชิดดีจังเลย สายเจ้าโอ่งนะ ตัวนี้ ตัวต่อไป สายเจ้าบี หางยาวมากนะคะ ยืนสวย หนูไม่ขึ้นข้างบนเหรอลูก เชื่องมากนะคะ ทุกคน อ่ะหนูขึ้นข้างบนไหม ขึ้นดีดิ ขึ้นหน่อยขึ้น
อ่ะคือคอเร็วกันอ่ะ
เออ อ่ะ เกาะดีๆ เขาจะได้เห็น
หันหลังให้หันไหบัวแต้มเหรอจะดูบัวแต้มเหรอ
อ่ะหันหลังให้แม่อีก
ดูบัวแต้มเหรอ
เหมือนจะมีนะ หัวแต้ม
มีมีมีบัวแต้มนะตัวเนี้ย
ยืนสวยนะคะยืนคอนสวยนะคะ
มีบัวแต้มก่อน
สายเจ้าบีนะคะ ต่อไปสายหลิวตันนะคะ หลิวตันคุณแม่กำไล นะคะ เป็นหลิวตันที่แม่ยายชอบมาก ให้ลูกน้อยมากนะคะ ทุกคน ยืนสวยนะคะ ตัวนี้นะ โอเค ต่อไปสายพี่ยักษ์ สายเจ้ายักษ์นะคะ ยืนสวยนะคะ ทุกคน เชิดดีจังเลย สายพี่ยักษ์นะคะ ชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูกันเอานะคะ ทุกคน
เจ้าโอ่งนะครับสุดหล่อโคตรเชื่อง สองพัน บาทไม่รวมส่งครับทุกคน สองพัน บาทไม่รวมส่ง อ่ะ สายเจ้าบี สองกุก บัวแต้ม เอาไปลุ้นครูอ่างได้ลุ้นสามกุกได้ นะครับ สองพัน บาทไม่รวมส่ง สายให้ว่า สายดิวตันแม่กำไรทอง นะครับ ตอนนี้ลิงดิวตันอยู่ก็เอาไปลุ้นดิวตันต่อนะครับ สองพัน บาทไม่รวมส่ง ตัวสุดท้ายสายเจ้ายักษ์ ได้ยินสองกุกแล้วนะครับเสียงกลาง เอาไปลุ้นสามกุกเอาลุ้นกูอ่างเอา หนึ่งพันห้าร้อยบาทไม่รวมส่ง <laughs> โอเครู้เรื่องทุกคนอ่ะย้ำอีกทีนะครับนกสายผม นะครับผมอธิบาย เอ่อ เขาเรียกอะไรความน่าจะเป็นไปในอนาคตอธิบายสายเลือดนะครับอธิบายพ่อแม่ นะครับแล้วก็ ไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้วเอาเป็นว่า ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วกันนะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะทุกคนจัดโปรให้แล้วนะตามคำเรียกร้องนกชาญนะครับเอาแค่สิ้นเดือนนี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีแล้วนะครับ บ๊ายบาย จบ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ครับผมโหลดให้เต็มที่แล้วนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่อ้วนต้องมีอะไรดีๆอีกแน่นอนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปจัดโปรเดือนเกิดนะครับของนกชานนะครับคลิปจัดโปรก็ไม่มีแล้วเนี่ยคลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วจัดโปรนะครับก็เนื่องด้วยว่าเราจะ
อืม
ต้องย้ายนก เข้าบ้านใหญ่นะครับไม่มีที่แขวนที่นี่แล้วก็เลยตัดสินใจว่า จะ จัดโปรนกชานดีกว่านะครับอ่ะใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดนะครับนกชานราคาถูก คุณภาพครับแก้วจะมีคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ อ่ะมาพบกับสุดหล่อเลยนะครับสายเจ้าโอ่งผูกชานโคตรเชื่องนะครับเอ่อถ้าความเชื่องเต็มสิบนี่ตัวนี้ให้สิบห้า นะครับเต็มสิบให้สิบห้าเลยตัวเนี้ยอ่ะนี่ดูความเชื่องเนี่ย
<laughs>
อ่ะ นี่ นี่ นะครับตัวนี้นะครับเสียงเสียงกลางไปใหญ่เลยนะครับ นะครับไม่มีคลิปเสียงนะจะบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีคลิปเสียงสักตัวเดียวนะครับ เนื่องด้วย ไม่
มืดแล้ว
คือเราไม่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกนะครับแล้วตอนนี้มันมืดแล้วนะครับก็เลย
อืม
เผื่อขายได้ถ้าขายไม่ได้นกชุดนี้จะต้องเข้าอยู่ในกรง
อืม
นะครับเข้าไปอยู่ในกรงแขวนทั้งหมดนะครับไม่ได้อยู่ชานแล้วนะครับเพื่อการ save นกนะครับเพราะว่าเราจะจัดงานเนาะที่บ้านจะมีงานบวชหลานนะครับก็เลยต้อง save นกนะครับ ก็อ่ะมาปล่อยกันแบบถูกๆเลย อ่ะ สายเจ้าองค์เชื่องเชื่องเสียงกลางไปใหญ่จับเล่นได้นะครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่แอดมินเคยเปิดไว้ที่
ตัวนี้ยังไม่เคยเปิดค่ะ
ยังไม่เคยเปิดนะครับอ่ะตัวนี้นะครับใครเอาวันนี้
ใช่
สองพัน บาทไม่รวมส่งนะครับนี่
อืม
นี่ โคตรเชื่องเขามีแต่โคตรเท่ใช่ไหมตัวนี้โคตรเชื่อง
อืม
โคตรเชื่องนะครับ
สายเจ้าโอ่งก็ พอตัวอยู่แล้วนะพี่ๆนะ
อ่ะ นี่ สุดหล่อนะครับตัวนี้ชื่อสุดหล่อนะครับโคตรเชื่องนะอ่ะ อายุชานอาจจะน้อยแต่อายุกงเป็นปี
คือตัวนี้พี่อ้วนเก็บไว้เอง
นะครับ อ่า
และเชื่องแกก็เลยเอามาผูกชานค่ะ
ก็กะว่าจะผูกชานไว้เล่นแก้เหงาแต่เนื่องด้วยว่า
อืม
เราต้องรับแขกบ้านแขกเมืองอีกหลายคนนะครับต้องใช้ห้องนะครับเนี่ย
อืม
ต้องใช้พื้นที่
อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเผื่อวันงาน คนมาเยอะนะครับหรือนกอาจจะตื่นตกใจเครื่องไฟเครื่องเสียงนะครับก็เลยเป็นที่มาของการจัดโปรเดือนเกิดนกชานวันนี้นะครับหัวข้อนะครับจัดโปรเดือนเกิดนกชานอ่ะ
และ อืม
สองพัน บาทไม่รวมส่งตัวแรก
อืม
อ่ะสุดหล่อโคตรเชื่อง
หิ้วไปไหนก็ได้จริงๆนะทุกคน
หิ้วไปไหนก็ได้ครับหิ้วไปตลาดก็ได้
ไปได้ถ้าถ้าทุกคนอยากพาไป
อ่ะตัวที่สองตัวนี้ มีคนถามหากันเยอะนะครับใครที่ติดตามเราทุกคลิปจะรู้จัก เจ้า เจ้าอะไร
โวยวาย
โวยวายครับโวยวายนี่เราเอามาถ่ายตั้งแต่ เขายังเป็นลูกนกในมือ
อืม
ยังขนยังเพิ่งจะเริ่มขึ้นนะครับ
อืม
ก็ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับอายุอายุประมาณสามเดือนกว่าๆถึงสี่เดือนนะ ก็ขันสองกุกเต็ม ตัวนี้ เป็นตัวแรกของลูกเจ้าบี
อืม
นะครับก็ขอเท้าความนิดนึงนะครับเผื่อบางคน เพิ่งจะเข้ามาดูเจ้าบีคือใคร เจ้าบีคือนกต่อของผมเองเป็นสองกุกเต็มนะครับคูอ่างบางอารมณ์นะครับบัวแต้มแข้งแตกตลอด เจ้าบีเป็นลูกของเทพนมป่าร้อยนะครับเป็นการอ่าบีของผมเองก็คือเกิดจาก พ่อเทพนมที่ผมเพาะมาได้เป็นเจ้าบีนะครับ เทพนม คู่นี้นะครับผมได้ลูกไว้อยู่กับผมสองตัวคือพี่สาวเขา นะครับเป็นเทพนมและก็เจ้าบีเจ้าบีไม่ได้ยกเป็นเทพนมนะครับไม่ได้ยกปีกนะครับแต่มีสายเลือดอยู่ในตัวนะครับ ก็เลยเอามาเพาะนะครับเจ้าบีตอนนี้เพาะกับตัวเมียที่เป็นนกป่านะครับเป็นไข่ป่านะครับเราเอามาเพาะมามาฟักนะครับตัวเมียเป็นสองแกมสามคู่อ่าง นะครับอกล่องด้วย นะครับก็คือลูกเจ้าบี สามารถ สามารถส่งอะไรได้มั่งก็คือโอกาสที่ลูกเจ้าบีจะเป็นอ่ะเป็นอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งเป็นนกเขาใหญ่ เงียบกิ๊บอ่ะลูกเจ้าบีเป็นอะไรได้บ้างหนึ่งนะครับเป็นสองกุก เต็ม นะครับ เป็นสองแกมสามได้ถ้าติดแม่
อืม
คูอ่างได้เพราะทั้งพ่อทั้งแม่ก็คูอ่าง นะครับแต่เป็นคูอ่างบางอารมณ์นะครับแล้วก็ อาจจะได้แข้งแตกตลอดติดพ่อ บัวแต้มติดพ่อซึ่งตัวนี้บัวแต้มนะครับแต่ยังไม่เคยจับแข้งเขาดูแล้วแตกตลอดสองข้างหรือเปล่า
แต่ต้องบอกว่าต้องบอกทุกคนก่อนว่านกป่าไม่มีอะไรแน่นอนนะพี่ๆนะ
นะครับ สายป่า มันอาจจะไม่ได้สองกุกก็ได้เพราะเราไม่รู้ทางเหล่าแม่ที่เอามาเข้ากับเจ้าบีเขาเป็นสามเต็มไหมแต่ได้ลูกมาเป็นสองแกมสาม
อืม
อ่าส่วนอ่า เจ้าบีเรารู้จักพ่อเขา
อืม
พ่อเขาเป็นเทพนมป่าแต่เราก็ไม่รู้เหล่าของพ่อเขาอีกทีนึงคือปู่เขา
อืม
มันก็เลยลูกก็อาจจะสามารถออกมาได้หลายแบบนะครับอย่างที่ผมพูดนี่คือการคาดคะเนว่ามันควรจะเป็นเช่นนี้แต่บางทีมันอาจจะเป็นหนึ่งกุกก็ได้หรือจะไม่อ่างก็ได้หรือจะเป็นเทพนมเลยก็ได้
อืม
นะครับแต่ผมไม่ได้การันตีให้ตรงนั้นแต่ผมบอกว่าลักษณะแนวทางการเป็นไปนะครับ
อืม
ไอ้สองกุกก็คือบอกว่าลูกตอนนี้เขาได้สองกุกแล้วแล้วส่วนมากลูกเจ้าบีจะสองกุกนะครับ
ตอนนี้เขามีน้องทั้งหมดเยอะมากนะทุกคนเกินเกินห้าหกตัวแหละ
ใช่ แต่คือเราอยากจะเช็คว่าจะได้สามไหมเพราะแม่เขาสองแกมสาม
ใช่ อืม
และเหล่าแม่เขาอาจจะเป็นสามกุกก็ได้นะครับ
ตอนนี้ลูกเจ้าบียังไม่ได้เปิดแบ่งเลยนะคะถ้าแบ่งก็คือตัวนี้ตัวแรก
ตัวนี้เป็นพี่เขาครับตัวแรกก็คือเจ้าโวยวายเป็นสองกุกเต็ม
เออ
นะครับ
จะว่าเราไม่เคยเปิดแบ่งเราเคยเปิดแบ่งไปแล้ว
ตัวละพันตอนนั้นที่เปิดแบ่งอะแต่คือคือมันไม่มีพี่การันตีแต่ตอนเนี้ย
ใช่ อืม
จะว่าแต่พี่เลยตัวน้องๆเองผมก็ได้ยินเสียงมาแล้วขึ้นสองกันซะส่วนใหญ่เลยนะครับขึ้นสองเลยนะถ้านกส่วนใหญ่ถ้าขึ้นสองเลยไม่มีหนึ่งเนี่ยคือยังไงก็ไม่ลงหนึ่ง
อืม อืม
ก็จะเป็นสองอาจจะเป็นสองแกมสามก็ได้
อืม
หรืออาจน้อยมากที่จะเป็นสองแล้วย้อนกลับมาหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าขึ้นสองเลยนะแต่ถ้าขึ้นหนึ่งเลยยังไงนกตัวนั้นต้องเป็นหนึ่งแกมสองแน่นอน
อืมอ่ะตัวนี้เปิดแบ่งเหรอ
นะครับ อ่ะ ตัวนี้ตัดสินใจเปิดแบ่งครับเพราะวันนี้เราบอกแล้วว่าจัดโปรนกชาญ
อืม
อ่าเจ้าโวยวายนะครับเป็นนกบัวแต้ม สองกุกเต็มลุ้นคูอ่างได้ ลุ้นสองแกมสามได้
อืม
ผมไม่ได้บอกว่าลุ้นสามกุกนะ
อืม
ลุ้นสองแกมสามได้ลุ้นคูอ่างได้และอาจจะนะครับอาจจะลุ้นเทพนมได้ นะครับเพราะพ่อเขามีสายเลือดเทพนมอยู่ในตัว
อืม
ลุ้นบัวแต้มได้
ลุ้นทำไมบัวแต้มพี่บอกเป็นบัวแต้มอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่สายสายเขาลุ้นสายเขาลุ้นบัวแต้มได้แต่ตัวเนี้ย
อ๋อ อืม
ไม่ต้องลุ้นนะครับตัวนี้สองกุกเต็มบัวแต้ม
อืม
เอาไปลุ้นอะไรลุ้นกูอ่างกับลุ้นสองแกมสาม
อืม
ในอนาคตอ่ะตัวนี้จะโวยวายครับเปิดแบ่งที่ สองพัน บาทไม่รวมส่ง
อืม
โคตรถูกเลยนี่จัดโปรนะราคาจัดโปรนะ บอกก่อนนะครับว่าราคาจัดโปรกับราคาปกติไม่ใช่ราคานี้
อืม
นะครับผมไม่ได้ขายราคานี้นะครับอันนี้คือราคาจัดโปรคือ สองพัน บาทไม่รวมส่ง
นกชาน่ะเริ่มนิ่งแล้วนะทุกคน
มันโคตรนิ่งไงดูสิเนี่ยอ่ะแล้วผมขายราคาเนี้ยนี่คือราคาจัดโปรนะครับ
อืม
ราคาจัดโปรนี่ก็แค่ สิ้นเดือนนี้นะบอกก่อนนะไม่ได้ลากยาวนะครับเพราะว่างานงานเราจะมีวันที่ตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไป
อืม อืม
ก็คือนกนี้แค่สิ้นเดือน คือขึ้นเดือนใหม่คือ
ต้องเก็บละ
เก็บแล้วครับไม่ใช่ราคานี้แน่นอนขายแต่ไม่ใช่ราคานี้
อืม
เขาผลเป็น
อืมกลับมาได้
เขาผลเป็นอ่ะ โวยวาย นะครับและคู่ของโวยวายอายุเท่ากัน นะครับอายุประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ไอ้โวกเวก
อืม
ทำไมชื่อโวกเวกก็เขาเป็นพี่เป็นพี่น้อง
เกิดมาพร้อมกัน
เกิดพร้อมกันแต่คนละพ่อคนละแม่นะครับเขาเกิดพร้อมกันนะครับมือปืนเลี้ยง
อืม
อ่าข้างๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นลูกใครใครรู้บ้าง
ลูกหลิวตัน
ถูกต้องครับเก่งมากตัวนี้เป็นลูกหลิวตันแม่กำไรทองครับ
อืม
อ่าลูกหลิวตันแม่กำไรทองนะครับเท้าความก่อน ก็คือเป็นนกป่าทั้งคู่นะครับพ่อแม่เขาเป็นนกป่าทั้งคู่ พ่อเป็นหลิวตันแม่กำไรทองที่แม่ยายผมรักมาก
อืม
ส่วนตัวเมียเป็นหลิวตันป่าร้อยเหมือนกัน
อืม
นะครับเอาหลิวตันป่าร้อยกับหลิวตันป่าร้อยมาใส่กันไม่ใช่ว่าลูกจะออกมาตันทุกตัว เพราะเราไม่รู้เหล่าพ่อเหล่าแม่เขาเหล่าพ่อเหล่าแม่เขาอาจจะไม่ตัน
อืม
แต่พ่อกับแม่เขาตัน
อืม
นะครับลูกออกมาก็เลยเป็นตัวนี้พี่เขาตัน นะครับพี่เขาตัน
ยังตันอยู่
น้องยังตันอยู่ยังมีน้องตันอยู่ไหม
อืม น้องน้องยังตันอยู่
มีแต่ยังไม่รู้ว่าตันหรือไม่ตัน
เออ
นะครับ พี่ยังอยู่กับเรานะครับ พี่ยังอยู่กับเรานะครับ
แต่ แต่ตัวที่สองไปแล้ว
อ่าตัวที่สองไปแล้วพี่ตัวแรกเลยตัวแรกเลยนะครับอยู่กับเราตันอยู่นะครับแต่เล็บอ่านิ้วเรียกนิ้วนางเรียกนิ้วนางก็แล้วกัน นิ้วนางเกหน่อยหนึ่งนิดเดียวเราไม่ขาย
อืม อืม
อ่าเราเก็บ แต่ตัวเนี้ยเราเปิดแบ่ง ตัวนี้นะครับเป็นหลิวตันตอนนี้ยังเป็นหลิวตันนะครับเสียงใหญ่ที่สุดเท่าที่เพาะมาในบรรดา ลูกหลิว นะครับในบรรดาลูกหลิวตัวนี้เสียงใหญ่
อืมอืม
นะครับการันตีเสียงไปให้ได้เลยครับว่าเสียงใหญ่แต่หน้าตาคือเอาเรื่องอ่ะดูดิ หน้าตาหาเรื่องมากนะครับหน้าตาเขาจะไม่หวานเหมือนลูกเจ้าบีหรือลูกเอ่อพี่โอ่ง
อืม อืม อืม
ลูกเจ้าบีกับลูกพี่โอ่งหน้าตาเขาจะหวานนะครับเขาจะเป็นลูกหน้าตากลมๆนะครับอ่า
นี่หน้าแหลมแหลม
ถ้าเป็นสาย ดิวตัน นะครับ ถ้าติดพ่อ อ่าหน้าตาจะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าติดแม่น่าจะกลม
อืม
สายเขาจะเป็นสายโหดนะครับลูกดิวตันจะเป็นสายโหดเหมือนสายพี่ยักษ์
แล้วน้อยมากนะ มีมีลูกน้อยมาก
เอ่อ จะไม่ค่อยให้ลูกนะครับลูกดิวตันถ้าเราเจาะจงจะไม่ค่อยได้ลูก นะครับอ่ะ ค่อยไปแบ่งที่เท่าไหร่จำได้ไหม
สามพันบาท
เปิดแบ่งที่สามพัน วันนี้เอาไปพิเศษ ตอนนี้ยังตันอยู่นะณตอนนี้ที่ผมได้ยินนะแต่ผมไม่ได้รับประกันว่าจะตันนะผมแค่บอกว่าพี่เขายังตันอยู่นะครับพี่เขาหกเดือนกว่าแล้ว
อืม
นะครับยังตันอยู่แล้วก็คูเก่งมากนะครับตัวนี้ไม่การันตีเพศให้ ยังตันอยู่อยู่ผมตอนนี้ยังตันอยู่แต่อนาคตไม่รู้นะครับ ก็จริงๆอยากจะเก็บไว้ลุ้นก็เผื่อเผื่อมีคนสนใจเอาไปลุ้นต่อแล้วกันเนาะเสียงใหญ่การันตีให้ได้อย่างหนึ่งคือเสียงใหญ่
อืม
ตัวนี้เคยเปิดไว้ที่ สามพัน บาทอ่ะ วันนี้ถ้าเอาเอาราคาเดียวกันเลย สองพัน บาทไม่รวมส่ง
อืม
อ่ะคิดง่ายละสามตัวผ่านไปแล้วตัวละ สองพัน บาทไม่รวมส่ง
อืม
ตัวสุดท้าย อายุก็ปาเข้าไป จะชนขวบแล้วมั้ง หนูอายุเท่าไหร่ลูกอ๋อเจ็ดเดือนกว่าอ่ะเจ็ดเดือนกว่า
<laughs> แต่ตอนแรกเขาดื้อมากนะคะ
อ่านกตัวนี้นะครับนี่นี่เดี๋ยวผมจะเอียงท้ายให้ดู นกตัวนี้นะครับตอนแรกดื้อมากอยู่ในกรงแขวนนะครับเขาเป็นลูกพี่ยักษ์
อืม
นะครับลูกพี่ยักษ์นะครับตัวนี้ขึ้นสองแล้วครับ ขึ้นสองแล้วนะไม่การันตีเพศให้นะตัวนี้ก็ยังไม่การันตีเพศให้เพราะว่า ลูกพี่ยักษ์อ่ะ โครงสร้างเขาจะใหญ่หัวใหญ่ตัวใหญ่ยาว
อืม
การดูเพศยากมากนะครับ ยากมากนะครับก็ดูจากนิ้วดูจากหุ่นแล้ว ก็น่าจะเป็นตัวผู้นะ เสียงกลางๆนะครับตัวนี้เสียงกลางๆนะ ขึ้นสองกุกแล้วนะครับอ่ะมารุ่นรุ่นพี่ยักษ์เผื่อใครที่ยังไม่เคยมาดู นะครับว่าลูกพี่ยักษ์คือใครพี่ยักษ์ คือลูกสามกุก นะครับลูกสามกุกของที่บ้านพี่ยักษ์ มีอะไรดีบ้างพี่ยักษ์เป็นตัวเมียนะครับที่พูดเนี่ยพี่ยักษ์เป็นแม่พันธุ์ของเรานะครับพี่ยักษ์เป็นสามกุกคูอ่าง นะครับคูอ่าง เรียกใส่กุก นะครับบางอารมณ์ก็คูกุกติดพ่อนะครับ ก็แล้วแต่นะครับใส่กับพ่อนกต่อของเรานะครับหนึ่งกุก เรียกกุกก็คือลูกออกมาโอกาสเรียกกุกสูง แต่ ลูกพี่ยักษ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสามกุก แต่รุ่นกูอ่างเอาเรายืนยันได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเพาะขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะสามกุกแต่อาจจะเป็นสามกุกเต็มหรือสองแกมสามเนี้ยขึ้นสองแล้วการที่นกขึ้นสองอย่างที่ผมบอกนะครับตั้งแต่ผมเพาะนกมาถ้าตัวไหนขึ้นสองแล้วส่วนมากจะไม่ต่ำหนึ่งถ้าขึ้นหนึ่งถึงจะเป็นหนึ่งแกมสองแต่ถ้าสองจะไม่ลงหนึ่งนะครับเพราะผมไม่เคยได้ยินเขาหนึ่งเลยก็เขาอาจอนาคตอาจจะเป็นสองแกมสามอันนี้ผมยืนยันเฉพาะของผมนะเดี๋ยวบางคนจะบอกว่า
อืม อืม
ถ้านกขึ้นสองแล้วอาจจะหนึ่งก็ได้ถ้าคุณไม่เคยได้ยินหนึ่งเลยอ่ะมันจะไม่หนึ่งกุก ใช่ไหมเข้าใจไหม
แล้วก็สำหรับของพี่อ้วนเองนะคะถ้าแกอธิบายตัวไหนคือเราส่งตัวนั้นนะ
ไม่มีการเปลี่ยนนกครับผมผมไม่มีการเปลี่ยนนกนะครับแล้วหลักการของผมคือถ้าลงตัวนี้ไป
ไม่มีการเปลี่ยนนก
หลักการจับนกเวลาจับนกเราก็ถ่ายตั้งแต่ตอนจับใส่กล่อง
อืม อืม
จับใส่กล่องเสร็จปุ๊บถ่ายคลิปไว้และตอนส่งเราก็ถ่ายคลิปตอนส่ง
อืม
นะครับตอนขึ้นรถนกขึ้นรถแล้วเราก็ส่งให้นะครับจริงๆอะส่งตั้งแต่การทำหน้ากล่องแล้วนะ
อืม
ทำหน้ากล่องเสร็จ ส่งให้ลูกค้าดูว่าชื่อที่อยู่ถูกไหม แล้วก็มาตอนจับถ่ายให้ดูแล้วก็ตอนขึ้นรถนะครับจะเป็นทั้งหมดสามคลิปนะ
อืม
ที่ถ่ายให้ดูอ่ะอ่ะลูกพี่ยักษ์ลุ้นอะไรได้มั่ง ลุ้นสามกุก ลุ้นคูอ่าง นะครับ ลุ้นอะไรได้อีก ลุ้นว่าพี่อ้วนจะเปิดเท่าไหร่
<laughs>
อ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้คือเป็นแนวคิดของผมนะไอ้เรื่องสองกุกหรือหนึ่งกุกอะไรเนี้ยเป็นแนวคิดของผมแล้วผมถามว่าผมรู้ได้ไงก็มันไม่ใช่ตัวแรก
อืม
ถ้าเป็นตัวแรกเราก็จะบอก นะครับ อ่าถามว่ามีโอกาสหนึ่งกุกไหมมีแต่เขาไม่ขึ้นหนึ่งกุกเราก็เลยการันตีได้ว่าเขาไม่หนึ่งกุกนะครับ
คือ และอีกอย่างส่วนใหญ่บางชุดที่เราขายไปเป็นลูกนกเราเลยไม่ได้ไม่ได้รับประกันให้ใครเลย
อะไรที่ผมการันตีผมจะการันตีให้นะครับ
ใช่แต่แต่อย่างเงี้ยพี่อ้วนพูดชัดเจนนะทุกคนว่าได้ยินแล้วว่าสองกู้
ใช่เพราะว่าเนี่ยอยู่กับผมมาห้าหกเดือนแล้วคือผมไม่เคยได้ยินหนึ่งกุกเลยนะตัวเนี้ยขึ้นก็ขึ้นสองเลยก็คุณลุ้นสามได้ถ้าอย่างเงี้ยนะครับหรือเขาอาจจะแค่สองก็ได้แต่เราลุ้นสามได้ไงครับ
อืม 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 อืม
เนาะเอาที่ชอบเนาะเอาเอาที่คุณเข้าใจเอาที่คุณชอบแล้วกันเนาะผมก็อธิบาย
อืม
ที่จริงถ้าดูคลิปจริงๆก็จะเข้าใจเลยนะเพราะผมอธิบายหมดว่าลูกหลานใคร เนาะนิสัยเป็นยังไง อืมอืม
เขายืนสวยมากนะสายเจ้ายักษ์อะ
สายเจ้ายักษ์ตัวใหญ่เสียง
ราคาเท่าไหร่คะ
เสียงก็จะกลางไปใหญ่อ่ะตัวนี้เราเคยเปิดไปเท่าไหร่
สองพัน
อ่าก่อนหน้านี้เราเปิดไปสองพันห้า
ใช่
เปิดไปสองห้า ลดให้วันนั้นลดให้อ่า นกชาญ
เหลือสองพัน
เหลือสองพันวันนี้จัดโปรจะสองพันเหมือนเขาก็มันก็ไม่เหมือนจัดโปรใช่ไหม
อืม
ตัวอื่นตัวละสองพัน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 อ่ะลูกยักษ์ตัวนี้
พันห้า พอแล้วพันห้า
พันห้าพอไงอ่ะแอดมินบอกพันห้าพออ่ะถ้าขายไม่ได้แอดมินจะเอาไว้อ่ะโอเคเราจัดโปรให้พันห้ากันแล้วกันตัวนี้นะครับตัวละสองพันสองพันสองพันลูกยักษ์ตัวนี้นะครับพันห้านะครับ
อืม
ตอนนี้สองกุกแล้วนะครับ ก็เอาไปลุ้นสามกุกได้ลุ้นคู่อ่างได้
อืม อืม
นะครับ โอเคเลือกเอาแล้วกันใครอยากได้สายไหนสายริวสายพี่ยักษ์สามกุกสายริวไตแม่กำไรทอง สายเจ้าบีสองกุกคู่อ่างบางอารมณ์เอ่อบัวแต้ม
ใส่เจ้าโอ่ง
สาย เจ้าโอง หน้าหวานแต่โคตรดุเลย